ขอต้อนรับโยมทุกท่านเข้าสู่รายการหลวงพี่เจมส์เคลมธรรม รายการที่จะพาโยมไปรู้จักกับพุทธธรรม ในมุมที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นตอนที่ 21 สติปัฏฐาน 4 เสาหลักแห่งการเจริญสติ นมัสการพระรัตนตรัย เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้หลวงพี่เจมส์จะพาทุกท่านดำดิ่งสู่แก่นแท้ของการปฏิบัติธรรมที่สำคัญยิ่ง นั่นคือ สติปัฏฐาน 4 ซึ่งเปรียบได้กับเสาหลัก4ต้น ที่ค้ำจุนการเจริญสติของเราให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อกระแสโลก โยมลองจินตนาการถึงการเดินทางในป่าใหญ่ดูนะ ถ้าเราไม่มีแผนที่ ไม่รู้ทิศทาง ไม่สังเกตสิ่งรอบตัว เราก็มีโอกาสหลงทางได้ง่าย ๆ การเจริญสติก็เช่นกัน ถ้าไม่มีหลักยึดที่ชัดเจน เราก็อาจหลงไปกับความคิด อารมณ์ หรือสิ่งเร้าต่างๆ สติปัฏฐาน 4 จึงเป็นเหมือนแผนที่และเข็มทิศ ที่ช่วยให้เราเดินทางบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ได้อย่างถูกต้อง สติปัฏฐาน 4 ประกอบด้วยอะไรบ้าง ในง่ายเลยนะโยม มี 4 อย่าง คือ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติพิจารณากาย 2. เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติพิจารณาเวทนา คือความรู้สึกสุข ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ 3. จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติพิจารณาจิต 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติพิจารณาธรรม ฟังดูเป็นภาษาบาลีอาจจะงงๆหน่อยใช่ไหมโยม ไม่เป็นไร หลวงพี่จะอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้จักร่างกายเราให้มากขึ้น โยมเคยสังเกตลมหายใจเข้าออกของตัวเองอย่างละเอียดไหม เคยรู้สึกถึงการก้าวเดินแต่ละย่างก้าวอย่างตั้งใจหรือเปล่า การพิจารณากายก็คือ การเอาใจไปจดจ่ออยู่กับร่างกายของเรานี่แหละ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่การเคลื่อนไหว การทรงตัว การหายใจ การกิน การดื่ม การขับถ่าย แม้กระทั่งความรู้สึกร้อน หนาว ตึง หย่อน ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าถึงภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าพระอานนท์ผู้เป็นอุปถากใกล้ชิดของพระพุทธเจ้า วันหนึ่ง พระอานนท์เดินตามพระพุทธองค์ไปบิณฑบาต ท่านก็พยายามสังเกตการก้าวเดินของพระพุทธเจ้าอย่างละเอียดทุกย่างก้าว ท่านไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าการรับรู้ถึงการเดินของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่นแหละโยม คือการฝึกกายานุปัสสนาสติปัฏฐานแบบง่ายๆ วิธีฝึกง่ายๆในชีวิตประจำวัน ตอนทานอาหาร ลองสังเกตการเคี้ยว การกลืน รสชาติของอาหาร การกระทบของอาหารในปาก ตอนเดินสังเกตการยกเท้า การวางเท้า ความรู้สึกที่ฝ่าเท้ากระทบพื้น ตอนอาบน้ำรับรู้ถึงน้ำที่ไหลผ่านร่างกาย อุณหภูมิ สัมผัสของสบู่ ตอนนั่งทำงาน รู้สึกถึงการนั่ง การวางมือ การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ ของร่างกาย การฝึกแบบนี้จะทำให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ร่างกายของเราคือบ้านหลังแรกที่อยู่กับเราตลอดเวลา แต่เรากลับไม่ค่อยใส่ใจมันเท่าที่ควร การตื่นรู้ถึงกายจะทำให้เราเห็นความจริงว่า ร่างกายนี้มีการเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง และเป็นเพียงสิ่งที่เราอาศัยอยู่ชั่วคราว 2. เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เข้าใจความรู้สึกของเรา เวทนาคือความรู้สึก สุข ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ โยมเคยไหม เวลาเจอเรื่องดีๆ ก็ดีใจจนเนื้อเต้น เจอเรื่องแย่ๆ ก็เศร้าซึม หรือบางทีก็เฉยๆ ไม่รู้สึกอะไรเลย การพิจารณาเวทนาคือ การเฝ้าดูความรู้สึกเหล่านี้ โดยไม่ตัดสิน ไม่เข้าไปปรุงแต่งเพิ่ม ลองนึกถึงโยมที่กำลังเดินอยู่ แล้วพลาดไปเหยียบเปลือกกล้วยล้มกลับลงไป ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นคือทุกขเวทนา ตอนนั้นจิตเราก็อาจจะปรุงแต่งต่อว่า โกรธจัง ทำไมไม่ดูทาง เจ็บจังเลย แต่ถ้าเราฝึกสติเราจะรู้ทันแค่ว่า ตอนนี้กำลังเจ็บนะ มีความรู้สึกเจ็บเกิดขึ้น โดยไม่ไปปรุงแต่งเรื่องความโกรธ ความไม่พอใจเพิ่ม ในพระไตรปิฎกมีกล่าวถึงพระพุทธองค์ทรงสอนให้ภิกษุทั้งหลาย พิจารณาเวทนาที่เกิดขึ้นว่า เมื่อสุขเวทนาเกิด ก็รู้ว่าสุขเวทนาเกิด เมื่อทุกขเวทนาเกิด ก็รู้ว่าทุกขเวทนาเกิด นั่นคือการรู้ทัน รู้ชัดในสิ่งที่กำลังปรากฏ ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นครอบงำ วิธีฝึกง่ายๆในชีวิตประจำวัน เมื่อมีความสุข รับรู้ว่าตอนนี้มีความสุข ไม่ต้องยึดติดกับมัน ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อมีความทุกข์ สังเกตว่าความทุกข์นั้นเกิดขึ้นที่ไหนในร่างกาย มีความรู้สึกอย่างไร ไม่ต้องพยายามผลักไสหรือจมปลัก เมื่อรู้สึกเฉยๆ รับรู้ถึงความรู้สึกเฉยๆนั้น การฝึกเช่นนี้จะทำให้เราเห็นว่าความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เป็นของไม่เที่ยง ไม่แน่นอน เราจะเริ่มเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความสุข หรือหนีความทุกข์ เพราะทั้งสองอย่างล้วนแล้วแต่เป็นปรากฏการณ์ชั่วคราว 3. จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน มองเห็นจิตใจเราเอง จิตคือผู้รู้ ผู้คิด ผู้ปรุงแต่ง จิตของเรานี่แหละที่ซุกซนที่สุด เดี๋ยวคิดเรื่องอดีต เดี๋ยวคิดเรื่องอนาคต เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวฟุ้งซ่าน เดี๋ยวหงุดหงิด การพิจารณาจิตก็คือการเฝ้าดูสภาพจิตในขณะนั้นๆ โดยไม่เข้าไปคลุกเคล้ากับมัน เหมือนเราเป็นผู้สังเกตการที่อยู่ข้างนอก โยมเคยไหม เวลาที่กำลังโกรธ ใครมาพูดอะไรก็ดูขวางหูขวางตาไปหมด นั่นคือจิตกำลังมีโทสะ ถ้าเราฝึกสติ เราจะรู้ทันว่าตอนนี้จิตมีโทสะนะ หรือจิตกำลังขุ่นมัวนะ โดยไม่เข้าไปร่วมวงกับความโกรธนั้น ในพระไตรปิฎกมีเรื่องของพระสารีบุตร ที่เคยกล่าวว่า พระภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ประภัสสร แต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสที่จรมา หมายความว่าโดยธรรมชาติแล้วจิตของเราบริสุทธิ์ แต่สิ่งสกปรกต่างๆ เข้ามาทำให้มันเศร้าหมอง การฝึกจิตตานุปัสสนา ก็คือพยายามมองเห็นสิ่งสกปรกเหล่านั้น เพื่อให้จิตกลับมาผ่องใส วิธีฝึกง่ายๆในชีวิตประจำวัน เมื่อจิตฟุ้งซ่าน รู้ทันว่าจิตกำลังคิดไปเรื่อย ไม่ต้องไปห้าม แต่ให้รู้ว่ามันกำลังฟุ้งซ่านอยู่นะ เมื่อจิตหดหู่ รู้ว่าจิตกำลังหดหู่ ซึมเศร้า เมื่อจิตมีราคะ โทสะ โมหะ รู้ทันว่ากำลังมีอารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้น การฝึกนี้จะทำให้เราเห็นความจริงว่าจิตเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราไม่ยึดมั่น จิตก็เป็นอิสระ 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เข้าใจความเป็นไปของสรรพสิ่ง ธรรมะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำบุญทำทานอย่างเดียวนะโยม แต่หมายถึงสภาพธรรม หรือความจริงที่เกิดขึ้นในตัวเราและรอบตัวเรา ทั้งกุศลธรรม คือธรรมฝ่ายดี และอกุศลธรรม คือธรรมฝ่ายไม่ดี รวมถึงหลักธรรมต่างๆ เช่น ขันธ์ห้า อายตนะหก โพชฌงค์เจ็ด อริยสัจสี่ ง่ายๆคือ การพิจารณาว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ ความรู้สึก หรือแม้กระทั่งร่างกายของเราเอง ล้วนอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา โยมเคยไหม ที่วางแผนอะไรไว้ดิบดี แต่ผลกลับเป็นไปตามที่เราคิด นั่นแหละโยม เรากำลังเห็นอนิจจัง ความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ หรือเวลาที่เราพยายามยึดมั่นกับความสุข แต่สุดท้ายความสุขนั้นก็จางหายไป นั่นคือทุกขัง เพราะการยึดมั่นเป็นเหตุแห่งทุกข์
ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณาสภาวธรรมทั้งปวงว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา นี่คือหลักธรรมสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง วิธีฝึกง่ายๆในชีวิตประจำวัน เมื่อเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นและดับไป เช่น เห็นดอกไม้บานแล้วก็เหี่ยวเฉาไป เมื่อพบเจอการเปลี่ยนแปลง เช่น อากาศที่เปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป เมื่อพิจารณาถึงความจริงของชีวิต เช่น เราทุกคนต้องแก่ เจ็บ ตาย การฝึกนี้จะนำไปสู่ปัญญา การเห็นแจ้งในความเป็นจริงของสรรพสิ่ง ทำให้เราปล่อยวาง และไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ยินดียินร้ายจนเกินไป การรู้ทันตัวเองในทุกสถานการณ์ สติปัฏฐาน 4 ไม่ใช่แค่นั่งหลับตาภาวนา แต่เป็นการฝึกสติในทุกขณะจิต ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม ทำงาน หรือแม้กระทั่งพูดคุย สมมุติว่าโยมกำลังขับรถอยู่ แล้วมีรถคันอื่นปาดหน้า โยมอาจจะรู้สึกโมโหขึ้นมาทันที ถ้าเรามีสติปัฏฐาน 4 เราจะสามารถรู้ทันกาย รู้สึกถึงอาการเกร็งที่มือที่กำพวงมาลัย หรือการเต้นของหัวใจ คือกายานุปัสสนา รู้ทันเวทนา รู้สึกถึงความไม่พอใจ ความหงุดหงิด คือเวทนานุปัสสนา รู้ทันจิต รู้ว่าตอนนี้จิตกำลังมีโทสะ กำลังขุ่นมัว คือจิตตานุปัสสนา รู้ทันธรรม เห็นว่าความโกรธนี้เป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนของเรา คือธรรมานุปัสสนา เมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้อย่างชัดเจน เราก็จะไม่ถูกความโกรธนั้นครอบงำ เราจะสามารถเลือกที่จะตอบสนองได้อย่างมีสติ ไม่ใช่ปล่อยให้อารมณ์พาไป ผลของการเจริญสติปัฏฐาน 4 การฝึกสติปัฏฐาน
อย่างต่อเนื่อง จะนำมาซึ่งประโยชน์มหาศาลนะโยม ใจสงบขึ้น เพราะเราไม่ปรุงแต่งตามความคิดและอารมณ์ มีสมาธิมากขึ้น เพราะจิตจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เกิดปัญญา เพราะเห็นความจริงของสรรพสิ่งตามความเป็นจริง คลายทุกข์ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ นำไปสู่ความหลุดพ้น นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรม โยมทุกท่านสามารถเริ่มฝึกสติปัฏฐานสี่ได้ง่ายๆ ตั้งแต่วันนี้นะ เพียงแค่เริ่มต้นจากการสังเกตสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในร่างกาย ในความรู้สึก ในจิตใจ และในปรากฏการณ์รอบตัวเราอย่างตั้งใจและต่อเนื่อง เหมือนเรากำลังฝึกกล้ามเนื้อ พอเราฝึกบ่อยๆ กล้ามเนื้อของเราก็แข็งแรงขึ้น สติของเราก็เช่นกัน ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ สติของเราก็ยิ่งมั่นคง แข็งแกร่ง และสามารถประคองเราให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตไปได้อย่างไม่ยากเย็น หลวงพี่ขอฝากธรรมะวันนี้ไว้ว่า สติคือธรรมะที่คุ้มครองโลก ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้อย่างดีเยี่ยม วันนี้รายการหลวงพี่เจมส์เคลมธรรมะ ก็คงต้องขอลาญาติโยมไปก่อน เจริญพร